แอ๋วนะคลองเจ้าสวัสดีค่ะ วันนี้จะน้าแอ๋วจะมาทำไอศครีมกะทิลอดช่องค่ะ ซึ่งมีส่วนผสมดังนี้นะคะ น้ำกะทิอร่อยดี หนึ่งพัน กรัม แป้งข้าวโพด สี่ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย สองร้อยสามสิบ กรัม วานิลา หนึ่งช้อนชา และเกลือนิดหน่อยค่ะ มาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราจะนำกะทิสักสามทัพพีใส่ลงไปในแป้งข้าวโพดค่ะ จากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากัน โดยให้แป้งข้าวโพดไม่เป็นเม็ดนะคะ และกระจายตัวดีค่ะ คนให้เข้ากันไม่ให้แป้งเป็นเม็ดนะคะ หลังจากนั้นพักส่วนผสมของแป้งข้าวโพดไว้ก่อนค่ะ นำกะทิเทใส่หม้อ เติมเกลือ วานิลา คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ น้ำตาลทราย คนส่วนผสมให้พอละลายนะคะ แล้วนำขึ้นตั้งไฟค่ะ ตั้งไฟเปิดไฟกลางนะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อให้ส่วนผสมและละลาย แล้วก็แป้งไม่เป็นเม็ดค่ะ จาก จากนั้น ใส่แป้งส่วนผสมของแป้งข้าวโพดลงไปค่ะ หลังจากใส่แป้งข้าวโพดไปแล้วต้องคนตลอดเวลานะคะ เพื่อที่ว่าแป้งจะได้ไม่เป็นเม็ดเป็นก้อนที่ก้นหม้อนะคะ คนไปจนส่วนผสมร้อนทั่วกัน แต่ว่าไม่ต้องเดือดนะคะ แล้วก็สังเกตดูว่าส่วนผสมจะหนืดขึ้น หลังจากนั้นก็จะนำส่วนผสมมากรองนะคะ เราจะกรองใส่ภาชนะที่เราจะแช่ตู้เย็นเลยค่ะ การกรองก็เพื่อที่จะได้แยกส่วนผสมที่เป็นเม็ดออกมานะคะ เวลารับประทานจะได้ ไม่มีส่วนที่เป็นเม็ดๆหลงอยู่ค่ะ หลังจากนั้นปิดฝาแช่ตู้เย็นไว้หนึ่งชั่วโมง เอ้ย หนึ่งคืนค่ะ หลังจากแช่ตู้เย็นไว้หนึ่งคืนแล้ว เราก็จะเอาออกมา บี้ส่วนผสมให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ หลังจากบี้เป็นชิ้นเล็กๆเรียบร้อยแล้ว เราจะนำไปปั่นค่ะ ใส่เครื่องปั่นปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ หลังจากปั่นเรียบร้อยแล้วก็จะมาใส่ลอดช่องค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน เติมลอดช่องตามชอบเลยนะคะ มากน้อยแล้วแต่ตามชอบเลยค่ะ หลังจากคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว ปิดฝานำเข้าตู้เย็นแช่ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงค่ะ ก็นำออก นำออกมารับประทานได้แล้วค่ะ เมื่อผ่านไป สามสี่ ชั่วโมงนะคะ เราก็จะนำมารับประทานค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ โดยจะเสิร์ฟพร้อมกับข้าวเหนียว หรือขนมปัง หรือว่าลูกชิดก็ได้ค่ะ นำออกมาถ้าแข็งก็ปล่อยให้เขาเย็นลงหน่อยนึงก็ได้นะคะ แล้วค่อยมาตัก คลายตัวลงหน่อย ก็เป็นอันเสร็จค่ะ ไอศกรีมกะทิลอดช่องค่ะ โรยถั่วด้วยนะคะ รับประทานกันได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ